สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Inverter 4,200 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ ในตัวกล่อง Inverter ก็จะมี Inverter 1 เครื่อง Wi-Fi เป็น Type USB แล้วก็ Manual 1 ชุดนะครับ นี่นะครับ จะมีพุกอยู่ข้างในถุงด้วยนะ ในส่วนของพอร์ตต่างๆนะครับ ก็จะมี AC in AC out นะครับ แบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบ PV in นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องเสียบ Wi-Fi นะครับ โดยมีพอร์ตเป็น USB นะครับ โดยที่ฝา Inverter นะครับ จะมีน็อตทั้งหมด 4 ตัวเพื่อให้เราแกะออกมาและวายสายต่างๆ เข้าสู่ตัว Inverter นะครับ เมื่อเราเอาน็อตทั้ง 4 ตัวออกแล้วนะครับ ให้เราดึงฝาออกได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นพอร์ตต่างๆ ที่อยู่ข้างในนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AC in AC out นะครับขั้วแบตเตอรี่ หรือว่าฝั่ง PV ที่อยู่ฝั่งขวาสุดนะครับ อันนี้คือหัวน็อตสำหรับขันสายเข้าไปนะครับ โดยที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับจะมีน็อต ที่ใช้บล็อกเบอร์ 13 หรือ 14 ในการขันนะครับนี่ครับก็จะเป็นช่อง PV in นะครับ เรามาเริ่มจากหน้าจอ interface ของ Inverter รุ่นนี้ก่อนนะครับ โดยที่หน้าจอ interface ของเขานะครับก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ ขึ้นบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่แล้วก็โหลดนะครับ โดยที่การเลื่อนดูนะครับ เราก็จะกด down และ up นะครับ ในการสลับปรับเปลี่ยนเพื่อดูเมนู การตั้งค่าและการแสดงผลต่างๆนะครับ ในส่วนของเมนูตั้งค่า อันไหนที่ไม่ได้ใช้ผมก็จะข้ามไปนะครับสำหรับการกดเข้าไปในเมนูตั้งค่านะครับ ให้เรากดที่ Enter ค้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นเมนูตั้งค่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 01 นะ อันนี้จะเป็น set output volt นะครับ เป็น AC นะ จะมีตั้งแต่ 208 220 230 240 โวลต์นะครับ 02 จะเป็นการตั้งค่าย่านความถี่ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ 03 ครับ จะเป็นการตั้งค่าโหมดการใช้งานนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น grid ก่อนนะครับ ก็จะเป็น grid นะครับ แล้วก็โซล่าตามด้วยแบตเตอรี่นะครับ อันถัดมาครับก็จะเป็น ตัว PV นะก็จะเป็นโซล่าก่อนแล้วก็ grid แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ และตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นโซล่านะครับแบตเตอรี่แล้วค่อย grid นะครับ อันนี้ปรับใช้ตามความต้องการของลูกค้าได้เลย ตัวนี้ข้ามครับมาถึง 05 05 เป็นการตั้งค่าประเภทการชาร์จนั่นเองนะครับ 06 ครับจะเป็นการตั้งค่า AC charge นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอมป์นะครับ 40 แอมป์ ต่อมาครับก็จะเป็น solar charge นั่นเองนะครับก็จะตั้งค่าเป็นกระแสเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือที่ผมไม่ได้ใช้ก็จะข้ามนะครับ ในการตั้งค่าโหมด 14 นะครับ จะเป็นการตั้งค่าปิด เสียงการแจ้งเตือนอินเวอร์เตอร์นะครับ ในเมนูตั้งค่าที่ 15 นะครับ จะเป็นการตั้งค่าให้แบตนะครับ เมื่อถึงโวลต์ที่กำหนดนะครับ จะสลับไปที่ grid นะครับ เขาจะใช้ควบคู่กับโหมดการตั้งค่าที่ 16 เลยนะครับ นี่ครับ การตั้งค่าของ 16 นะ ก็จะ มาในลักษณะนี้นะครับ เมื่อถึงโวลต์ที่กำหนดนะครับ เขาก็จะสลับจาก grid เป็นแบตเตอรี่นะครับ โดยการตั้งค่า 2 โหมดนี้นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้ก็ต่อเมื่อเราต่อแบตเตอรี่ แล้วก็ไฟ grid นะครับ เข้าสู่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ต่อมาโหมดที่ 18 ครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนแบตเตอรี่ low นะครับ ในขณะที่เขาแจ้งเตือนอยู่เขาก็ยังใช้งานอินเวอร์เตอร์ได้อยู่นะครับ แต่เมื่อถึง 19 นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะทำการ shutdown แบตเตอรี่ลงนะครับ แล้วก็เข้าสู่โหมด standby 20 นะครับ จะเป็นการชาร์จ peak นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนเพดานของแรงดันนะครับ เมื่อถึงตรงนี้แล้วเขาก็จะค่อยๆ flow ลงมาที่โหมดตั้งค่าที่ 21 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าให้ ตัวไฟชาร์จนะครับ เลี้ยงแบตเตอรี่ไว้ไม่ให้ สูงเกินไปและต่ำเกินไปนะครับ ที่เหลือครับก็จะเป็นการตั้งค่าที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกมาแนะนำเมนูตั้งค่าต่างๆของ Inverter 4,200 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ
หากสนใจสินค้าคุณภาพดีราคาจับต้องได้ ต้อง www.tamniyom.com ช่องทางการติดต่อ Line Official @tamniyom หรือสแกน QR Code ที่อยู่ด้านหน้าณตอนนี้ครับ พร้อมติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Tamniyom และในส่วนของวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ